สวัสดีค่ะ พบกับโบในช่อง BoSabye นะคะสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นภาคต่อ EP ที่ 3 นะคะ ในวิธีการสาธิตการนวดคนที่มีรูปร่างใหญ่นะคะ หรือว่าคนที่มีน้ำหนัก 100 กิโลขึ้นไปนะคะ ในคลิปนี้เนาะก็จะเป็นการนวดขาด้านขวานะคะ ก็จะคล้ายๆกับ EP ที่ 2 นะคะ แต่ว่าก็จะให้เพื่อนๆที่ติดตามกันนะคะ ได้รับชมกันอย่างต่อเนื่องนะคะก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆทุกคนเลยนะคะ ที่ยังติดตามรับชมช่องของโบอยู่นะคะ โบก็พยายามจะหาเทคนิคต่างๆนะคะ มาสาธิตให้เพื่อนๆได้รับชมกันได้อย่างต่อเนื่องนะคะ ถ้าคลิปมีความผิดพลาดประการใดนะคะ ก็ต้องขออภัยไว้ล่วงหน้าด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆชอบนะคะ ชื่นชอบคลิปที่โบทำออกมาก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะคะ กด Subscribe นะคะ กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปที่โบได้ทำออกมาเนี่ย โบจะได้มีกำลังใจทำอย่างต่อเนื่องเนาะ เพราะว่าถึงแม้ว่าบางเรื่องเนี่ยโบอาจจะไม่ได้เก่งทุกเรื่องนะคะ อาจจะนวดไม่ได้เก่งมากนะคะ แต่ว่าก็จะพยายามหาข้อมูล แล้วก็พยายามหาคนที่เก่งเรื่องนั้นเรื่องนี้ บางคนเนี่ยจะถนัดแต่ละเรื่องไม่เหมือนกันนะคะ โบก็จะพยายามไปหาข้อมูลมาเพิ่มเติมให้เพื่อนๆนะคะ ไปสอบถามจากเพื่อนๆคนอื่นมานะคะ ถึงเทคนิคต่างๆนะคะ อย่างเช่นที่ผ่านมาเนี่ยโบได้ทำคลิปของน้องทีนะคะ ซึ่งเป็นน้องสาวที่เก่งมากๆนะคะ มีวิธีเทคนิคและการนวดเนี่ยที่ดีมากๆนะคะ โบก็ได้ไปทำนะคะ ให้เพื่อนๆดู ถ้าเกิดว่าใครยังไม่ได้รับชมนะคะก็สามารถเข้าไปย้อนดูได้นะคะ เพราะว่าเทคนิคของน้องทีเนี่ยถือว่าดีเยี่ยมมากๆนะคะ ก็อยากจะให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะคะ เพราะว่าในบางเรื่องเนี่ยโบก็อาจจะยังไม่เก่งเท่าน้องทีซะด้วยซ้ำนะคะ แต่ว่าโบก็อยากจะให้เพื่อนๆนะคะ ได้ฝึกฝนในหลายๆเทคนิคนะคะ ได้เรียนรู้ในเทคนิคต่างๆของแต่ละคนนะคะ ซึ่งแต่ละคนเนี่ยจะมีความเก่งที่ไม่เหมือนกันอยู่แล้วนะคะ แต่ละคนเนี่ยจะมีความถนัดในเรื่องของการนวดของตัวเอง ว่าคนนั้นคนนี้ถนัดแบบไหนนะคะ ซึ่งเดี๋ยวต่อไปเนี่ยโบก็จะไปหาพี่ๆท่านอื่นนะคะ เพื่อนๆท่านอื่นนะคะ ที่มีความถนัดในด้านต่างๆนะคะ มาทำคลิปให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ หรือว่าใครมีข้อเสนอแนะนำมาได้นะคะ หรือว่าใครอยากให้โบไปถ่ายทำคลิปอะไรที่คิดว่าดีแล้วก็เป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆนะคะ สามารถติดต่อโบเข้ามาได้เลยนะคะ ให้ถือว่าช่องของโบนะคะ เป็นสื่อกลางในการที่จะเผยแพร่เทคนิคดีๆนะคะ เป็นส่วนกลางสำหรับพี่ๆน้องๆนะคะ ที่ได้ทำอาชีพนี้นะคะ หรือว่าคนที่ไม่ได้ทำก็ได้ แต่ว่ามีความสนใจในการนวดในศาสตร์ด้านนี้นะคะ ก็จะได้มาร่วมแบ่งปันกันในช่องนี้เนาะ แล้วก็นอกจากช่องทางนะคะ ที่มีการสอนการนวดนะคะ โบว่ายังมีอีกหลายช่องมากๆเลยนะคะ ที่มี พี่หรือว่าเพื่อนๆนะคะ คนที่เก่งๆในแต่ละศาสตร์ความรู้นะคะ ที่ออกมาให้ความรู้เผยแพร่ความรู้นะคะ เกี่ยวกับการนวดหรือวิธีการบำบัดรักษาดูแลตัวเองแล้วก็คนอื่นนะคะ ในช่องอื่นๆเนี่ยมีอีกเยอะแยะมากมายเลยนะคะสำหรับตัวโบเองเนี่ยโบก็ยังต้องศึกษาอยู่ตลอดนะคะ โบก็ยังต้องไปติดตามไปรับชมนะคะ วิธีการนวดแล้วก็เทคนิคอื่นๆของช่องของคนอื่นด้วยเช่นกันนะคะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณช่องต่างๆที่ได้ออกมาสอนวิธีการนวดที่มาแบ่งปันนะคะ ก็ถือว่าดีมากๆเลยนะคะสำหรับ วิธีการแบบนี้เนาะ เดี๋ยวนี้วิธีการเรียนรู้ง่ายมากๆนะคะ แค่มีแบบอินเทอร์เน็ตนะคะ เข้ามาหาความรู้ได้ง่ายมากๆนะคะ ไม่เหมือนสมัยก่อนเนาะที่เวลาเราเรียนเนี่ยเราก็ ไปเรียนมา ต้องไปถ่ายคลิป ต้องไปอัดวิดีโอกันเองนะคะ ถ่ายเป็นแบบคลิปลงมือถือ เพื่อที่จะเอากลับมาดูที่บ้านอะไรเงี้ย แต่ส่วนสมัยนี้นะคะ คือมันมีแบบ เทคโนโลยี ล้ำไปหมดแล้วนะคะ สบายมาก เราอยากเรียนรู้เรื่องไหน ง่ายนิดเดียวนะคะ แค่เปิดดูใน YouTube เนาะ แต่ว่าถ้าจะให้เก่ง ถ้าจะให้คล่อง แล้วก็เกิดความชำนาญนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับการฝึกฝนนะคะ ขยันแล้วก็หมั่นเพียรเนาะ ที่จะ ฝึกต่างๆ ท่าต่างๆเนี่ย ต่อให้เรานั่งดูแทบตายนะคะ ให้เราดูในมือถือเนี่ย เปิดดูเป็น10รอบนะคะ ถ้าเราไม่ลงมือทำ ยังไงเราก็ไม่มีทางเก่งนะคะ คือถ้าจะให้ดีเนี่ย หาหุ่นมาเลยค่ะ หาแบบ พ่อแม่พี่น้องญาติเพื่อนนะคะ คือต้องมีสักคนหนึ่งแหละค่ะ ที่แบบว่าโอเคเขายอมเป็นแบบเป็นหุ่นให้เรานะคะ แล้วเราก็เนี่ยเปิดคลิป เบื้องต้นนะคะ เรายังไม่ต้องไปหาเรียนที่ไหน สำหรับเพื่อนๆมือใหม่นะคะ เพื่อนๆที่แบบต้องการจะเรียนรู้เกี่ยวกับศาสตร์การนวดนี้นะคะ ก็คือเนี่ยเริ่มต้นแบบนี้ได้เลยนะคะ เปิดคลิปทาง YouTube ไม่ว่าจะเป็นช่องของโบหรือว่าช่องของพี่ๆเพื่อนๆท่านอื่นนะคะ ก็สามารถดูได้หมดค่ะ ทุกคนมีความรู้ที่ดีมากๆอยู่แล้วนะคะ ซึ่งเราก็สามารถเอามาประยุกต์นะคะ ให้เข้ากับตัวเราได้มากที่สุดนะคะ ลองทำ ลองเรียน ลองศึกษาด้วยตัวเองก่อนก็ได้นะคะ ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้แบบจริงจังนะคะ เพราะว่า เราจะได้รู้ด้วยเราทำเราชอบไหม ถ้าเกิดว่าเรารู้สึกสนุก รู้สึกว่าอยากเรียนรู้ต่อ ทีนี้เราก็เริ่มหาโรงเรียน หาที่เรียนแบบจริงจังก็ได้นะคะ ก็คืออยากแนะนำให้เพื่อนๆลองแบบ ลองนวดด้วยตัวเองก่อนเนาะว่าโอเคเราพอจะไปได้ไหม จิตใจเราต้องชอบด้วยนะคะ ไม่ใช่ว่าเราแบบ ใจไม่รักอะบางทีใจไม่รักมันก็ทำออกมาไม่ดีเหมือนกันนะคะ แล้วก็ที่โบทำคลิปนี้ออกมานะคะ คลิปที่สาธิตวิธีการนวดคนตัวใหญ่นะคะ ก็เพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆนะคะ ที่เพิ่งเริ่มฝึกนะคะ หรือว่าเพิ่งจะหัดนวดเป็นนะคะ แล้วก็ได้ทำงานบางทีเจอลูกค้าตัวใหญ่ๆอย่างเงี้ย แล้วก็จะเกิดอาการท้อแท้ใจเนาะ กลัวแบบจะนวดลูกค้าไม่ถึงอะไรเงี้ย คือก็อยากแนะนำว่าไม่ต้องกลัวนะคะ ลูกค้าเนี่ยบางคนเขาตัวใหญ่จริง แต่ว่าเขาไม่ได้นวดหนัก เขาแค่ต้องการอยากผ่อนคลายก็มีนะคะ แต่สำหรับคนที่นวดหนักจริงๆ ทั้งตัวใหญ่ด้วยนวดหนักจริง กล้ามเนื้อแข็งตึงจริง ก็มีค่ะ เพราะฉะนั้นเราถึงจะต้องพยายามฝึกฝนให้เรานวดได้ทุกรูปแบบเนาะ แต่ว่าเราก็ไม่ใช่แบบว่า ฝืนตัวเองจนเกินไปนะคะ อย่างเนี้ยถ้าเจอคนตัวใหญ่อะถ้าเราแบบปรับท่าทางให้เรานวดได้เท่าที่เราไหวอะนะคะ ก็คืออย่างโบเนี่ยโบก็จะแบบมีบางท่าที่โบอาจจะน้ำหนักไม่ถึงนะคะ ก็ต้องยอมรับว่า โบเนี่ยน้ำหนักอาจจะเบา บางทีแบบใช้แค่น้ำหนักฝ่ามือลงไปอย่างเงี้ย น้ำหนักแค่ครึ่งตัวบางทีก็ไม่ถึงนะคะ โบก็อาจจะต้องมีการเหยียบบ้างนะคะ เพื่อให้กล้ามเนื้อเพื่อให้เส้นเนี่ยมันคลายตัวได้ไวขึ้นนะคะ เราก็จะได้ใช้นิ้วงัดเส้นได้ง่ายๆนะคะ เพราะว่าบางทีเนี่ยมาถึงเลยแล้วเราใช้นิ้วโป้งลงก่อนเนี่ยบางทีเรา เอาเขาไม่อยู่เนาะ คือเรียกง่ายๆว่านิ้วเราเนี่ยก็จะเดี้ยงไปซะก่อนนะคะ ถ้าเราไม่ทำให้กล้ามเนื้อเขานิ่มก่อน และจริงๆแล้วตัวโบเองนะคะ ก็ไม่ใช่ว่าเป็นคนที่ใช้แรงในการนวดเยอะนะคะ คือโบก็เป็นคน ไม่ได้มีแรงเยอะ ไม่ได้ตัวใหญ่นะคะ แล้วก็ ต้องพยายามหาเทคนิคนะคะ วิธีการที่จะช่วยเซฟแรงของเรานะคะ ให้นวดได้นะคะ ให้ผ่านไปได้ด้วยดีเนาะ ก็ไม่ได้ใช้กำลังอะไรมากมาย แต่ว่าเน้นวิธีการนวดให้ตรงเส้นตรงจุดนะคะ ให้เขารู้ว่าโอเคเรานวดไล่ตามเส้นเขามานะ ไม่ได้แบบนวดมั่วซั่วไปเรื่อยเนาะ ก็คืออยากให้เพื่อนๆได้เห็นนะคะว่าโบตัวเล็กนะคะ น้ำหนักแค่ 45 แล้วก็เจอพี่เก๋นะคะ น้ำหนัก100กว่าโลนะคะ 110 โล คือน้ำหนักเนี่ย ของโบ2เท่าก็ยังไม่เท่าพี่เก๋นะคะ โบยังสามารถนวดพี่เก๋ได้นะคะ ก็เพื่อนๆจะต้องนวดลูกค้าได้เช่นกันนะคะ ไม่มีใครที่แบบทำไม่ได้เนาะ แล้วก็หลายคนเนี่ยคิดว่า ลูกค้าตัวเล็กๆเข้ามาอยากจะนวด โบเจอมาหลายเคสแล้วนะคะ ลูกค้าตัวเล็กจริงนะคะ โห พอที่ไหนได้นวดเข้าจริงๆ เส้นตึง เส้นเหนียวแบบคือนวดหนักมากก็มีนะคะ คือ คำว่านวดหนักเนี่ยไม่จำเป็นเลยว่าจะเป็นเฉพาะคนที่ตัวใหญ่นะคะ เรานวดคนเล็กๆเนี่ยสามารถเจอเคสหนักๆได้เยอะแยะเลยค่ะ เพราะฉะนั้น เราอย่าดูแค่หุ่นลูกค้านะคะ ว่าเราจะเหนื่อยแค่ไหนนะ มันไม่ได้บอกตั้งแต่หุ่นนะคะ บางคนเนี่ยตัวเล็กนะ เนื้อนี่ติดกระดูกมาเลยนะคะ นวดยากยิ่งกว่าคนอ้วนอีกนะคะ เพราะว่าบางทีเนี่ยคนอ้วนคนตัวใหญ่นะคะ เรายังสามารถผ่อนแรงยังสามารถใช้ เท้าใช้ข้อศอกมาช่วยผ่อนแรงนะคะ แต่ว่าถ้าเจอคนผอมคนตัวเล็กที่แบบมีแต่กระดูกแล้วดันนวดหนักนะคะ ทีนี้ อะไรก็ไม่ได้ค่ะ ต้องใช้นิ้วอย่างเดียวนี่สาหัสสากรรจ์เหมือนกันนะคะ แล้วก็จะมีลูกค้าบางคนนะคะที่แบบว่าไม่ต้องการให้เราใช้ศอกเลยนะคะ ศอกเข่าเหยียบเนี่ยไม่ต้องการเลย คือนวดหนักด้วย ไม่ให้ใช้ศอกด้วย ไม่ให้ใช้เหยียบด้วยนะคะ อันนี้ก็ต้อง แล้วแต่ลูกค้านะคะ เราก็ไม่สามารถไปบังคับเขาได้นะคะ เราก็ต้องทำตามที่เขาต้องการเนาะ เขาไม่ชอบศอก ไม่ชอบเหยียบ เราก็ต้องใช้นิ้วไปเนาะ แต่ว่าบางทีเราก็จะต้องสื่อสารให้ลูกค้าเขาเข้าใจด้วยเช่นกันนะคะ ว่าบางทีเนี่ย การใช้นิ้วอย่างเดียวล้วนๆเลยนะคะ ตลอดการนวดแบบ2ชั่วโมงหรือ3ชั่วโมงเนี่ยให้เราใช้แต่นิ้วบางทีเราก็ไม่ไหวนะคะ เราก็ต้องอาจจะบอกเขาตามตรงก็ได้นะคะว่า มีแบบเทคนิคอื่นๆที่นวดแล้วสบายเหมือนกันนะคะ สามารถแบบใช้อุ้งมือฝ่ามือหรือว่าศอกเนี่ยอาจจะใช้งัดเส้นในบางตำแหน่งนะคะ คือไม่ได้ใช้ทั้งตัวนะคะ เราก็ลองแนะนำวิธีการให้เขาได้นะคะ เพราะว่าบางทีเนี่ยเรานวดให้เขานะคะ ถึงจริงค่ะ ใช้นิ้วล้วนเลยตลอดชั่วโมงการทำงานนะคะ แต่ว่าพอจบจากเคสลูกค้าคนนี้นะคะ นิ้วเราเป็นไงคะ เดี้ยงเลย ไม่สามารถแบบไปนวดให้คนอื่นคนต่อไปได้แบบเต็มที่นะคะ เพราะว่ามันแบบอ่อนแรงไปแล้วอ่ะ นิ้วเราก็ไม่ใช่ว่าเป็นไม้เป็นปูนนะคะ มันก็มีความรู้สึกเนาะ มันทำงานหนักมากๆเนี่ย มันก็แย่เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องรู้จักที่จะถนอมนะคะ ถนอมนิ้วมือ ถนอมข้อมือของเราไว้ด้วยนะคะ ไม่ใช่ว่า ลูกค้าให้ใช้นิ้วอย่างเดียว เราก็ตะบี้ตะบันเอานิ้วลงโดยแบบว่า ไม่สนใจสุขภาพของเราเลยเนาะ เดี๋ยวมันจะแย่เอา แล้วก็พานจะให้เราทำงานให้เรานวดให้คนอื่นไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ เราก็เลยต้องฝึกฝนนะคะ วิธีการนวดในส่วนต่างๆของร่างกายในส่วนอื่นนะคะ ที่เข้ามาเป็นตัวช่วยเนาะ ถ้าเราไปทำงานจริงเนี่ย ถ้าเราใช้ศอกเป็น ใช้เข่าเป็นนะคะ วิธีการใช้ท่อนแขนกิ้งในบริเวณต่างๆ ทำให้สบาย แล้วก็มีความพลิ้วนะคะ ให้ลูกค้าเขาเชื่อมั่นว่าเราแบบใช้ส่วนอื่นๆ ก็ไม่ได้แบบว่า เจ็บ จนเกินไปนะคะ คือเป็นความสบายเหมือนกันเนี่ย เขาก็จะรู้นะคะว่าโอเค ใช้ศอกก็สบายนี่นา ใช้ เหยียบก็โอเคนี่ เส้นก็นิ่มอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าก็ไม่ใช่ว่าจะไปแบบเหยียบเขาอย่างเดียวเลยก็ไม่ใช่นะคะ คือต้องมีหลายหลายอย่างผสมผสานกันไปนะคะ ไม่ใช่ว่าเจอลูกค้าตัวใหญ่ๆแล้วคุณจะไม่ใช้นิ้วเลยไม่ได้นะคะ คุณต้องแบบว่า มีการเหยียบ มีการใช้ศอก แล้วก็มีการใช้นิ้ว รวมไปถึงเอาอุ้งมือนะคะ ลงตามรอยนิ้วที่เราได้นวดกดไปนะคะ เพื่อเป็นการ ปลอบประโลมนะคะ กล้ามเนื้อนะคะ ที่มันโดนหนักๆ โดนศอกงัดเส้นมานะคะ เราก็มีการแบบว่าโอเคปลอบมันนิดนึงนะคะ เนี่ยนอกจากเราเหยียบนะคะ เราก็มีการใช้มือเหมือนนวดปกติเลยค่ะ แต่วิธีการ ดึงนะคะ เราจะพยายาม ให้นิ้วอยู่ตรงกลางนะคะ เราจะไม่ลากนิ้วมานะคะ ไม่งั้นจะเป็นการบิดเนื้อของลูกค้าได้นะคะ เพราะว่าเนื้อของลูกค้าเนี่ยเยอะด้วยนะคะ มันจะทำให้บิดเนื้อได้ง่าย แล้วก็จะรู้สึกเจ็บเนื้อนะคะ ไม่ได้เจ็บเส้นนะ ก็ต้องระวังนิดนึงนะคะ เส้นเมื่อกี้เส้นกลางน่อง เส้นที่ตรงกับเอ็นร้อยหวายเมื่อกี้นะคะ ส่วนท่านี้เนาะก็เส้นข้างหน้าแข้งนะคะ ก็จะมีได้2เส้นเนาะท่านี้ เส้นที่อยู่ ข้างๆเป็นร่องข้างกระดูกตรงกลางเลยนะคะ แล้วก็กระเถิบออกมาหน่อยนะ กดให้ลึกก่อนค่ะ กดให้ลึกแล้วค่อยบิเส้นนะคะ กดให้ลึกแล้วค่อยงัดนะคะ เนี่ยมันกึกกึกกึกเห็นไหมคะ กดลงไปให้ลึกแล้วเราค่อยงัดเส้นเบี่ยงออกไปนะคะ เราจะต้องกดลงไปให้ลึกก่อนแล้วเราค่อยเบี่ยงเส้นออกนะคะ สำหรับคลิปการนวดคนตัวใหญ่นะคะ ก็ยังไม่จบแต่เพียงเท่านี้นะคะ ยังมีอีกหลาย EP นะคะ เดี๋ยวเราไปรับชมกันต่อนะคะ ใน EP ที่ 4 นะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามกันไว้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ